สวัสดีครับพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับ นี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่า ผมล้างรถ ใช้น้ำไม่เยอะแล้วความสะอาดจะเป็นประมาณไหนครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับ ครับผมได้มาอยู่ที่แผงหลายวันครับมีเวลาว่างๆก็มา ล้างรถซะหน่อยครับ ผมจะมา นำเคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับผม ว่าล้างรถยังไงครับผมใช้น้ำน้อยๆแล้ว เลี่ยมได้ประมาณนี้ครับผม คือขั้นแรกครับเราก็ต้องล้าง อัดฉีดมาบ่อยๆครับ เพื่อไม่ให้คราบมันฝังลึกเวลาเรามาอยู่ที่แผงลูกค้านะครับ เราก็สามารถที่จะ หิ้วน้ำใส่กระแป๋งมาล้างได้ครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคือกระแป๋งสีน้ำเงินครับใบไม่ใหญ่นะครับ ผมใช้น้ำล้างข้างละ10กระแป๋งครับผมเนี่ยเพื่อนๆก็ดูครับว่า ความสะอาดก็ประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าเกิดผมไม่ล้างอัดฉีดมาบ่อยๆเพื่อนๆคิดว่าผมสามารถที่จะทำได้ไหมครับทำไม่ได้นะครับผมน้ำข้างละ10กระแป๋งเนี่ยครับยากเลยครับ อันนี้ที่ผมทำได้เพราะว่า ผมล้างรถมาเรื่อยๆครับ มันอาจจะ ไม่ค่อยเลี่ยมเท่าไหร่เหมือนที่ว่าเราใช้สายยางเดินฉีดแล้วเราก็ถูมาด้วยนะครับ แต่มันก็อย่างน้อยมันก็สะอาดในระดับหนึ่งครับผม นะครับ ยามว่างๆก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ครับ อย่างน้อยเราก็ อุตส่าห์ทำรถมานะครับ สวยงามแล้วเราก็ ต้องพยายามหมั่นเช็ด หมั่นล้างครับผมให้มันดูสวยๆครับ เพราะไม่งั้นเราจะแต่งรถมาทำไมจริงไหมเพื่อนๆนะเราแต่งมาแล้วเราก็ต้อง มีความขยันที่จะต้องล้างรถมาในส่วนหนึ่งครับถ้าเรา ไม่ค่อยขยันล้างหรือไม่ค่อยชอบล้างรถเงี้ยเราก็อย่าแต่งรถมาดีกว่าเพราะว่า แต่งรถมามันก็ ไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าเราไม่ขยันล้างไม่อะไรเงี้ยครับผม นี่ครับผม นี่ก็อีกข้างนึงครับผม ก็ความสะอาดก็ ประมาณนี้ครับ ให้เพื่อนๆก็ ตัดสินใจดูว่าเป็นไงครับผม นี่มันคือข้อดีสำหรับที่เราล้างอัดฉีดมาบ่อยๆนะครับ เวลาเรามาล้าง ใช้น้ำล้าง ลูบๆแล้วก็ ใช้น้ำล้างดีใช้น้ำสาดเอาใช้ขันสาดเงี้ยครับ มันก็จะมีความสะอาด ประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับ ก็เผื่อเพื่อนๆอยากจะ เอาไปทำตามนะครับผม ก็มาบอกเคล็ดลับง่ายๆครับ ว่าทำไง ให้รถดูสะอาดและดู หล่ออยู่เสมอครับก็นี่แหละครับผม ง่ายๆก็คือ เราหมั่นล้างอัดฉีดมาบ่อยๆความสวยมันก็จะอยู่ในระดับนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่า โอเคไหมครับผม นี่ครับผมประมาณนี้เลย ครับผม ไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Profia สายบันเทิงด้วยนะครับผม สวัสดีครับ